เหตุผลที่ผมตัดสินใจมาร่วมในการประชุมที่เมืองดาวอสหรือในเวทีเศรษฐกิจโลกในครั้งนี้เนี่ย ก็ต้องการที่จะ หนึ่งก็คือมา ทำความเข้าใจนะครับกับบรรดาผู้นำนะครับทั้งในภาครัฐภาคเอกชนทั่วโลก นะครับถึง การทำงานของรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ความก้าวหน้าในเรื่องการแก้ไขปัญหาต่างๆของประเทศไทย โดยที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับในหมู่มิตรประเทศต่างๆเหล่านี้ แล้วก็เป็นโอกาสดีที่ได้พบบุคคลชั้นนำนะครับที่มีความสำคัญในหลายต่อหลายวงการนะครับไม่ว่าจะเป็นในวงการ ของภาครัฐเองนะครับซึ่ง ผมก็จะได้เล่าให้ฟังนะครับว่ามีท่านใดบ้างไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางธุรกิจนะครับซึ่งก็จะเป็นโอกาสในการเชิญชวน ให้สามารถที่จะเข้ามาลงทุนมา ร่วมมือกับเราในการทำงานนะครับสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับทั้งในวงการ สื่อสารมวลชนนะครับเพื่อที่จะให้ เกิดความเข้าใจที่ดีนะครับก็ได้รับรู้รับทราบแนวคิดของรัฐบาลไทยด้วยนะครับ